สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรายังไม่เข็ดนะคะ เราสั่งมาอีกแล้วนะคะ กล่องสุ่มของเรา อันนี้
Yes, yes, yes.
เป็นตักหนึ่งนะคะ ตักหนึ่ง คือมีคนลงคลิปเยอะมากนะว่าได้เป็นแบบทองนะกับ iPhone นะ สีเขียวนะ
Okay.
อ่ะ มา ตักหนึ่งห้าร้อยบาท เราสั่งไปแค่กล่องเดียวนะคะ
ตักหนึ่งคืออะไรคะ
ตักหนึ่งคือเขาก็เป็นแบบกิจกรรมของเขานั่นแหละค่ะ
อ๋อหนึ่งตักหนึ่ง
ตักหนึ่งตักหนึ่งอ่ะมา
ลุ้นดูลุ้นดู
อันนี้เราอ่ะกลับถึงบ้านดึกแล้วนะคะ วันนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วนะ เราก็ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้อะไรนะ แต่เรารู้ว่ามันหนักมาก
เพราะว่าเราไปโรงเรียนแล้วก็ไปไปอะไรนะคุณแม่ ไปโลตัส
อ่ะ
ไปโลตัส
อันนี้หรืออย่างเร็วได้เพราะว่ามันน้อย
อันนี้ของอยู่ สควิชชี่อีกแล้วเนี่ย
อ่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ
หยุดไม่ได้
พริกทอด พริกทอดพริกทอดคางกุ้ง
อีกทอดน่าสนใจ โอ้โฟม
อันนี้ อันนี้ครั้งที่แล้วที่เราได้กล่องสุ่มเราก็ได้มานะ เครื่องทำน้ำเย็นน้ำแข็งเนี่ย อ่ะ
มันไม่ได้เดี๋ยวของแม่ไปมันทำไม่ได้อะ
แล้วก็ นี่อะไรอ่ะ
ขอคัตเตอร์ ยายอะไร
อ๋อ สเปรย์ฝ้า สเปรย์ฟ้าทลายโจร ไม่ใช่ฝ้า สเปรย์ฟ้าทลายโจร แล้วก็ ว้า เป็นน้ำจิ้มนะคะ สามขวด
น้ำจิ้มอะไร
เราก็ไม่ได้ทอง ไม่ได้โทรศัพท์เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ยังไม่เข็ดนะคะ กับการเป็น ถ่ายกล่องสุ่มของเรานะคะ ดูที่น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มปูปลาร้า
ได้อะไรมาเนี่ย น้ำจิ้มสุกี้
อ๋อนึกว่าปูปลาร้า ได้นึกว่าปูปลาร้า
แล้วก็อะไร ซอสฝาเขียวเหมือนเดิม
ยังไม่สุด
ซอสฝาเขียวสองอัน ก็คือสรุปนะคะ ตัก อ่า ตักหนึ่งของเรานะ เราได้มาเป็นซอสฝาเขียวสอง น้ำจิ้มสุกี้หนึ่ง แล้วก็เป็นแก้วน้ำแข็ง หนึ่ง คางกุ้ง แล้วก็สเปรย์ฟ้าทลายโจรนะคะ ไม่ได้นะคะ เราไม่ได้ทองมาได้
ของพี่
ไม่ได้โทรศัพท์เหมือนเดิมเลยนะ ไปจ้า ยังไม่เข็ดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอฟกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
Okay.